สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมากินมะพร้าวน้ำหอมต้มนะคะ นี่ค่ะ ปอกเปลือกแบบสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอาน้ำกันก่อนเลยนะคะ โอเค ฉ่ำมากค่ะทุกคนดูสิว้าว เดี๋ยวมาชิมน้ำกันก่อนนะคะ ที่สุดอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะมาชิมเนื้อกันนะคะทุกคน แบบเย็นๆนะคะ จะอร่อยนะคะ นี่นะคะ ไปแช่เย็นมาแล้วนะ อาจจะ อร่อยกว่าเดิมนะคะ ทุกคน ถ้ากินแบบร้อนๆนะคะ มันอาจจะแบบไม่ค่อยอร่อย เพราะมันไม่สดชื่นเนาะ อร่อยมาก